สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่กับช่อง maxkung นะคะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมา react ละครสั้น Roblox เรื่อง นางเอกยุคใหม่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 ก็แบบ มึงมันจะใหม่จริงไหมอ่ะ คือแบบเอ้ยมึงชื่อเรื่องมันน่าดูนะ เออ ก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ช่องต้นฉบับอยู่นี้เลยใครอยากไปดูแบบว่าดูตอนเต็มนะก็ไปดูได้ที่ช่องนี้เลยเนาะโอเค แล้วก็ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคไปเริ่มกันเลยเลยไปเริ่มกันเลยไปเริ่มกันเลย
นี่เธอเข้ากลุ่มเราไหม
อุ้ย
เพราะเธอสวยมาก
อะไรอะ
กลุ่มเราสวยทุกคน
อือหือ สวยกี่โมง
ได้สิแต่เดี๋ยวฉันมา
อื้อหือ อ่ะไปไหนอะ
นี่เอย่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
นาที่แห่งหนึ่ง อ้าว
ทำไมล่ะสมพร
ฉันมีเพื่อนใหม่แล้วฉันไม่อยากอยู่กับคนไม่สวยแบบเธอ
อือหือ
โอ้ยอีนี่
กล้าพูดเนาะเอออุ้ยถีบอุ้ยมันถีบ
โดนเพื่อนทิ้งแล้วต้องไปเล่นโบรครับเผื่อมีคนชวนเข้ากลุ่ม
อุ้ย อีนี่เป็นนางเอกแน่เลยอ่ะ
นี่เธอเข้ากลุ่มฉันไหม
เออ
เป็นไปตามที่คิด
เอา
อ๋อเข้าสิ
เออ
ต่อไปคงต้องเจอนางร้ายในกลุ่มสินะ ฉันดูละครสั้นมาเยอะ
เออใช่ไหม อุ้ยอีนี่รู้ทันปะ
นี่เก
ว่า
ฉันขอเพิ่มเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มได้ไหม ไม่เอาอะทำไมล่ะคัมมี่
อืม อ้าว
ฉันไม่
อีนี่กูว่าแล้วกูเจอตัวร้ายแล้วอีกัมมี่โอเคกูจะจำชื่ออีตัวร้ายไว้ชื่อกัมมี่ไป
ชอบคนเยอะ
เพิ่มมาเถอะคนเยอะสนุกจะตาย
เออ
จริงคนเยอะๆนั่นแหละสนุก
เพิ่มมาเลย
ถูก
Jusmin underscore N N at Aura Anya.
จะเพิ่มอีนี้มาทำไม
อ่ะเพิ่มละ อุ้ยพูดอุ้ยเสือกเออเอาสิพูดจารุ อะไรอ่ะ
เข้ามาก็เจอนางร้ายเลยว่ะ
เออ
พวกเราไปเล่นอีเวทกัน
เอา
ไปกัน ฉันไม่เล่น
นั่น
ไม่เล่นก็เรื่องของมัน
เออเรื่องมึงเหอะเรื่องมากนัก
คงจะรอดแล้วนะ
เออปึ้ง
โอ้ยยังจะตามมาอีก
เออ
เดี๋ยวฉันช่วย
อุ้ยอุ้ยมันรากกลับไปตริ้วเหรอ
ขอบคุณนะ
อ๋อไม่ใช่โอเค
อือ
กัมมี่ยังไม่มาอีกเหรอ
อาจจะนั้นหนึ่งชั่วโมง อืมพูดปุ๊บมาปั๊บ
ทำไมไม่เล่นกับพวกเรา อ๋อ ฉันไม่ว่างน่ะ
ทุกคนเราลืมแนะนำตัว
อืม
เราชื่อเอ
เออ ยังไม่แนะเออไม่
ยา อายุสิบห้านะ
มันยังไม่แนะนำตัวกันเลยนี่หว่า
เออ ฉันลืมให้พวกเกเกแนะนำตัวเลย
อือหือ
ฉันชื่อจัดมินอายุสิบห้า
เออเลิศ
ผมกวินอายุสิบหก
คือมึงเล่นเกมเดียวกันมึงอยู่เพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วมึงไม่แนะนำตัวกันเลยทุกอย่างมันดูสนิทกันง่ายไปหมดก็ก็แอบงงนะคะเออ
ผมชื่อเจอรี่นะอายุสิบหกลูกครึ่งอังกฤษ
เออคืออังกฤษซะด้วย
ผมเจสันนะ อายุสิบห้า
คือในกลุ่ม ในกลุ่มอ่ะมันต้องมีแบบคนรวยแบบลูกอินเตอร์สักคนอ่ะทุกเรื่องอ่ะคือต้องมีลูกลูกครึ่งอ่ะคุณพูดพูดเถอะแล้วทุกคนคือจะไม่มีหน้าดูทุกคนไม่มีหน้าทุกคนเป็นผีกระสือถอดหัวไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ทุกเรื่องคือเนี่ยแอบงงนะคะทุกคนก็คือเออแล้วเขาถามนะทำไมละครสั้นทุกแบบละครสั้นเราบอกทุกเรื่องอะตัวละครแบบแทบทุกตัวจะไม่มีหน้าคือมันแสดงถึงอะไรอะความรวยเหรอฉันก็ไม่แน่ใจนะฉันก็ไม่รู้ฉันเข้าเข้าไม่ค่อยถึงมั้งคือมันไม่มีหน้า <laughs> คือแสดงอ่ะมันแบบมันต้องมีสีหน้าหน่อยนิดนึงเนาะละครสั้นอ่ะ
เอากับมี่เก๋ก็พูดสิ
เออหุบปากทำไมล่ะ
จ้า ชื่อกัมมี่อายุสิบพา
จ้าชื่อกัมมี่สิบห้า
เดี๋ยวฉันมานะ
ไปไหน
ฉันต้องหาวิธีจัดการมันให้ได้
อืมไปพูดกับตัวเอง อืม
มีสองคนพอดี
<laughs> คืองง
นี่เธอคิดจะมาแย่งกวินใช่ไหม
มึงออกไปจากสายแป๊บเดียวเพื่อไปพูดกับตัวเองเดี๋ยวฉันมานะ ฉันต้องสกัดอันนี้ให้ได้แล้วก็เข้าสายมาใหม่ ทำไปเพื่อ โอ้งง
อะไรของเธอ
ฉันจะสร้างเพแผนการว่าเธอตบฉันแล้วจัสมินจะเตะเธอออก
อืม เอออีนี่อัดเสียงไว้เลย คือมึง
นี่ทุกคน
คือมึงบอกแผนให้ตัวนางเอกฟัง นางร้ายต้องโง่ทุกแบบนางร้ายต้องโง่ทุกคนเลยไหม งงอ่ะทำไมต้องให้นางนางร้ายโง่อ่ะไม่โอเคปะ
ย่ามันตบฉัน ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะไอยา
เออ เอ้า อี
ฉันมีหลักฐ
อีแจ็คบินก็เชื่อง่ายมากไม่ถามว่าจริงหรอไม่ ด่าเอเอย่าเลย คือวีนใส่เอย่าเลยคือไม่ถามก่อนว่าใช่เรื่องจริงไหม
านนะ
อืม
ว่าไม่ได้ทำ
รอแต่ตอนนี้มันดึกแล้วไปนอนกันก่อนดีกว่า
เออ
กวินมาเช็
คือมึงยังจะไปนอนกันได้อีกเหรอ ถามจริงเหอะ ละครเรื่องบ้าเลยวันนี้
ส่วนตัว
เออ
เออ
มีไรกัมมี่
คือฉันชอบนายอะ
เอออ้าว
แต่ฉันไม่ชอบเธอ
ช็อตแรง <laughs> ช็อตแรงมาก
ทำไมกันนะ
โอ้น่าสงสาร
นี่เอย่าตกลงเรื่องมันเป็นยังไง
เช้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอาคลิปเสียงให้ฟัง
อืม อ๋อโอเคคลิปเสียงให้ฟัง
เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบแบบนี้เอง
ใช่
ทำอะไรกันเหรอ นี่กับมีเรื่องมันเป็นยังไง
เออ
ก็ฉันโดนอีนี่ตบนะสิ เน่เน่ใจนะ แล้วอันนี้ล่ะ
เออหลักฐานมีนะคะ อีกัมมี่อุ้ย
คือที่ฉันทำเพราะฉันชอบกวิน
แต่เพิ่งอันนั้นนะ
ฉันจะเตะ
ฉันส่วนตัวนะฉันว่านางร้ายแม่งสวยกว่านางเอกว่ะ แบบนางร้ายดูมี taste กว่าเนาะโอ้
เธอออกจากกลุ่ม อย่านะ
อย่านะ ปึ้งแตะแม่ง
ตัดตัวปัญหาออกไปแล้ว
จบ
กวินนายอยากพูดอะไรก็พูด
แล้วอีจัสมินเป็นใครอ่ะ จัสมินเป็นอันนั้นหรอเป็นหัวหน้ากลุ่มหรออีบ้า
พูดไรอะ
ผมชอบเอย่านะ
ฮะ
ฮะ
จริง
แล้วนี่จัดมิน
ไม่ใช่แค่อีนี่ช็อก กูก็ช็อก มึงรู้จักกันถึงวันปะ หรือหนึ่งวันครึ่งหรือสองวันคือมึงชอบกันแล้วอันนี้แอบงง อันนี้แอบไม่โอเคนะคะ แอบงงนิดนึงคือชอบกันตอนไหนตั้งแต่เมื่อไหร่
เธอก็รู้เหรอ
ย้อนไปเมื่อสองวันที่แล้ว
สองวันที่แล้ว โอ้โห
มีไรกวิน
เออ
เพื่อนใหม่โคตรน่ารักว่ะ
งง
ชอบหรอ
เออดิ
เออ ชอบแล้ว
จีบเลยต่อ
ไม่กล้าว่า
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เองเราก็ชอบนายนะ
เออ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หวานกันขนาดนี้ไม่อยู่แล้วจ้า
กูคนอึ้งอะไรดี คือทั้งสองคนเป็นคนง่าย กูคน คนทำตัวยังไงวะเนี่ยอีดอก อีเหี้ยง่ายเกินร่านเกิน
เป็นแฟนกันนะ
ฮะ
จ้า
แม็กใจเย็น อย่าบอกนะว่าอีกวินชอบเอย่าเพราะเอย่ามันชุบกวินในแมปอีเวท หรอ มึงมึงมึงชอบกันเพราะว่า อีเอย่ามันชุบมึงเหรอ เออแปลกดีนะคนไทยรัฐบาลทำอะไรอยู่ maxkung รับ maxkung รับไม่ได้ maxkung งง
ที่รัก
อ๋ออ้าว อ้าวจบแล้ว ฮะคือเรื่องเนี้ยแอบงงนิดหนึ่ง ส่วนตัวนะฉันให้ฉันให้เจ็ดคะแนนละกันอาภาพรวมคือมันก็ไม่ได้แย่นะแต่แบบ มันก็เป็นเนื้อเรื่องเดิมๆนางร้ายถูกเตะออกจากกลุ่ม แบบทั่วๆไปเนาะ คือเรื่องเนี้ย ความสนุกฉันให้เจ็ด ความตลกฉันให้สิบคือแม่งตลก <laughs> คือมันตลกเพราะมันไม่ตลกมึงปะคือแบบมันตลกเพราะว่าทุกอย่างมันดูง่ายมันมันเลยตลกกับมึงเออส่วนความเศร้าเนี่ย ความเศร้ากูให้ไปเลยเก้า อ่ะให้ถ่ายว่าเศร้าใคร กูให้อีสองนี่เลยกูให้อีสองตัวแรกอ่ะอีไก่กับอีสมพรอ่ะ อีนั่นคือน่าเศร้ามากคือคือบทน้อยมากคือสงสารน่ะ สงสารสมพรกับอีไก่มากคือ ได้บทน้อยเออเนี่ยคือน่าสงสารนะเนี่ยเออในเรื่องของความน่าสงสารก็ไปเลยเก้าคะแนนเพราะสงสารสองตัวละครนี้อืม <laughs> งงปะ งงอ่ะโอ้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ทุกคนชอบหรือไม่ชอบยังไงนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะแล้วก็แบบว่าหรือว่าใครอยากให้ react ละครสั้นเรื่องไหนนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะ